สวัสดีจ้าพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังทุกท่านคลิปนี้แอดมินมาอัปเดตราคามันสำปะหลังล่าสุดประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกหก ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในที่แอดมินหยิบข่าวสารมารายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าไปรับชมรับฟังกันเลย มันสำปะหลังหัวมันสดณจังหวัดนครราชสีมาเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สามบาทสี่สิบห้าสตางค์ถึง สามบาทเก้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาราคาอยู่ที่ แปดบาทสี่สิบสตางค์ถึง แปดบาทหกสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม มันเส้นคลังสินค้าจังหวัดชลบุรีราคาอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบสตางค์ถึง แปดบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม แป้งมันคลังสินค้ากรุงเทพมหานครและปริมณฑลราคาอยู่ที่ สิบแปดบาทสามสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในอีกหนึ่งครั้ง ที่แอดมินหยิบข่าวสารมารายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบ ยังไงก็โชคดีร่ำรวยทุกท่านค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย